สีธงชาติก็มากับเขานะคะ งานเข้างานเข้าค่ะ ถักหมวกง่ายๆนะคะ ป้าใช้ไหม3พาย3เส้นนะ วิธีใช้ก็ดึงออกจากกลุ่มเดียวเลยนะคะ ทบกันไปทบกันมาให้ได้3เส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เริ่มถักได้เลยค่ะ ป้าใช้เข็ม crochet เบอร์3/0ของจีนนะคะ ของจีนนะ มันจะเทียบเท่าเข็มทิวลิปเบอร์6นะคะ อย่าใช้เบอร์ผิดนะ <laughs> เข็มทิวลิปมันจะเทียบเท่าเบอร์6ของป้ามันเป็นเข็มจีน เข็มจีนจะใหญ่กว่าเข็มญี่ปุ่น3เบอร์นะคะ อันนี้เบอร์3เทียบเท่าเบอร์6ของทิวลิปนะคะ พันไหมแล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมาเป็น X ค่ะ เป็นลาย X ทั้งหมด 7x ป้าจะใช้ pattern ของหมวกนี้นะคะ แต่ว่าป้าจะย้าย V ให้กลายเป็นทรงกลมแบบนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะ คลิปก่อนหน้านานมาแล้วนะ ที่ป้าอธิบายวิธีย้าย V ให้เกิดเป็นทรงกลมแบบลบเหลี่ยมนะคะ ก็ดูตอนนี้เลยนะคะ บางทีมันหาไม่เจอพอคลิปลงไปนานๆแล้วมันจะหายไปเลยทุกคน นี่พอตรงไหมที่เราทบกันไว้พอมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็เอาไหมลอดมาอีกแบบนี้มันก็จะได้อีก3เส้นนะคะ1 2 3 4 5 6 7ได้ครบ 7x แล้วเราก็แทงจบ อันนี้จะเป็นจบในแถวเพราะว่าพอมันต้องสลับสีนะคะ มันจะมีรอยเหลื่อมแถว ปกติป้าจะไม่ค่อยชอบทำแบบถักจบในแถวเลยนะ ส่วนใหญ่ป้าจะปีนเกลียวไปเลยเพราะว่าไม่ชอบเวลาจบแล้วมันจะชอบมีรอยเลื่อนห่วงนะคะ เวลาเลื่อนห่วงป้าจะเปลี่ยนหัวเข็มนิดนึงนะทำให้ห่วงดึงรอหอเล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ1 2 3 4 5 6 7หลักที่1อยู่ตรงนี้ แทงเกี่ยวเฉพาะเส้นหลังนะคะ แล้วก็ดึงรอหอ ให้ห่วงที่ดึงรอหอเนี่ยเล็กที่สุดเนี่ยห่วงเนี้ยเล็กที่สุดนะคะป้าเปลี่ยนหัวเข็มแล้วนะมันเล็กได้แค่นี้แหละเสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งก็ขึ้นแถวถัดไปนะคะ เมื่อกี้เราเกี่ยวเฉพาะเส้นหลังใช่ไหมเส้นหน้ามันก็จะหายไปนะคะ เส้นหน้ามันก็จะเหลือนิดเดียวอยู่ตรงนี้นะเราก็แทงเฉพาะแทงทั้งเส้นหน้าทั้งเส้นหลังเลยนะคะ คราวนี้ก็แทงมันเล็กลงไป พอเกี่ยวเส้นหลังเส้นหน้ามันก็จะหดไปด้วยนะ นี่แล้วแถวที่2ก็จะเป็น 7V นะคะ V คือถัก x 2 ครั้งบนหลักเดียวกันนะคะ ลงไปแล้ว 1x นะ ลงอีก 1x มันก็จะเป็นอันเดิมๆนั่นแหละทุกคนป้าทำหลายรอบแล้วนะคลิปแบบนี้นะคะคลิปลายนี้นะก็จะเป็นลง x 2 ครั้งบนหลักเดียวกันก็จะได้เป็น v นะคะ ถัก v ไปจนรอบค่ะ พอครบรอบแล้วก็จบแถวเหมือนเดิมนะคะ ป้าก็ใช้หัวเข็มหัวเล็กเหมือนเดิมนะคะ ก็แทงที่หลักข้างหลังนะ แทงที่เส้นหลัง ดึงรอหอให้ห่วงที่ดึงรอหอเล็กที่สุดนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งโซ่หนึ่งเสร็จแล้วก็ลง x ที่หลักแรกนี่นะคะ ลงทั้งสองเส้นทั้งเส้นหน้าทั้งเส้นหลังนะ แล้วก็แถวต่อไปก็จะเป็น 1x แล้วก็ 1v นะคะ 1x ไปแล้วนะ ก็ถักอีก 1v เปลี่ยนหัวเข็มก่อนป้าจะใช้หัวเล็กเฉพาะเวลาจบแถวนะ ให้แบบห่วงที่ดึงรอหอมันเล็กที่สุดนะ นี่ 1x 1v ถักไปจนรอบค่ะ ครบรอบแล้วนะคะ ก็จบแถวเหมือนเดิมนะคะ ก็ป้าเปลี่ยนหัวเข็มแล้วนะ เป็นเข็มเบอร์5/0นะคะ แทงที่เส้นหลังเหมือนเดิมนะคะ ดึงรอหอให้ห่วงที่ดึงรอหอเล็กที่สุดนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งแล้วก็ลงทั้งสองเส้นทั้งเส้นหน้าทั้งเส้นหลังนะคะทำ x แล้วก็พอแถวที่4เนี่ยนะคะ มันจะต้องเป็น 2x 1v ใช่ไหมคะ แล้วตัว v เนี่ยมันก็จะมาตรงกับตรงนี้ พอเริ่มแถวที่4นี่แหละงานมันจะเริ่มเป็นเหลี่ยมเป็นมุมขึ้นนะคะ เราก็จะเริ่มย้าย v จากตรงนี้เลยนะคะ ย้ายเพื่อให้งานมันกลมๆมนๆไม่เป็นเหลี่ยมนะคะ วิธีย้ายก็ง่ายๆนะ ป้าก็จะถัก x 1แล้วก็ v 1ลงไปก่อนนะคะ ถักในวงเล็บก่อน x 1 v 1แล้วค่อยกลับไปถัก 2x v ตาม pattern เลยนะคะ ถัก x 1 v 1 x ไปแล้วนะคะ แล้วก็ถัก v ถัก V ก็คือตัว V แทนที่จะต้องอยู่ตรงนี้มันย้ายมาหลักหนึ่งแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ถักไปตาม pattern เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ 2x 1v เดี๋ยวตัว v ตัวต่อไปมันก็จะย้ายตามมาเองนะคะ เราก็ถักตาม pattern เดิมของเรานั่นแหละ 2x แล้วก็ 1v มันก็จะย้ายมาหลักหนึ่งย้ายทุกตัวเลยนะคะนี่เราย้ายแค่ตัวแรกตัวเดียวแล้วตัวต่อไปเดี๋ยวมันก็จะย้ายตามกันมาเองนะคะ ถักแบบนี้ไปจนรอบค่ะ ป้าถักมาครบรอบแล้วนะคะ มันก็จะเหลือตรงนี้อีก x หนึ่งนะคะ หลักสุดท้ายมันจะเหลืออีก x หนึ่งตรงนี้ลง v ไปแล้วนะ พอเหลืออีก x หนึ่งมันก็มารวมกับ x แรกที่เราขึ้นต้นไป xv ตอนแรกอ่ะ มันก็จะกลายเป็น 2xv เท่าเดิมนะคะ สรุปแล้วจำนวนหลักมันก็เท่าเดิมนะ เราแค่ย้าย v ตัวแรกนะคะ แล้วตัวต่อไปมันก็ย้ายมาเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็แทงจบเหมือนเดิมนะคะ จบที่เส้นหลังดึงให้ห่วงดึงรอหอเล็กที่สุดนะคะ แล้วก็ขึ้นแถวใหม่ ต่อไปก็จะเป็น 3x v นะคะ แถวต่อไป 3xv 1 2 3 3x 1v อันนี้ v มันไม่ตรงกับแถวที่แล้วนะคะ เราก็ลงได้เลย สรุปแล้วแถวที่ 5 เราก็ถัก 3xv ไปจนรอบเลยค่ะ นี่ 3xv 3xv ไปจนรอบเลยค่ะ แถวที่ 5 นะ ก็จะเป็น 3xv เหมือนเดิม แถวที่ 6 ก็จะเริ่มย้ายอีกทีนึงนะคะ เพราะแถวที่ 6 ก็คือ 4xv ถ้าเราถัก 4xv ตัว v มันก็จะตรงกันอีกนะคะ ป้าก็จะย้ายเป็น xv เหมือนเดิมเลยค่ะ x v ก็คือย้าย v จากแทนที่จะอยู่ตรงนี้ย้ายมาไว้ตรงนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวตัวต่อไปมันก็จะกลับมาย้ายกลับมาเองนะคะ 2 3 4 เราก็ถักไปตาม pattern เลยค่ะ ย้ายแค่ตัวแรกตัวเดียวใช่ไหม x v เสร็จแล้วก็กลับไปถักตาม pattern 4 x v เหมือนเดิมนะคะ 4 x v นี่นะคะ v แทนที่จะต้องอยู่ตรงนี้มันก็จะย้ายมาตรงนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็ถัก 4 x v ไปจนรอบเลยค่ะ เดี๋ยวมันย้ายของมันเองนะคะ พอครบรอบแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเหลือ 3x ใช่ไหมคะ ก็มารวมกับตรงนี้ก็เป็น 4x สรุปแล้วมันก็เป็น 4xv เท่ากันไม่ได้หายหลักก็ยังอยู่ครบนะคะ แค่ย้าย v ไปแค่นั้นนะคะ เราก็ใช้หลักการนี้ในการย้าย v ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เราก็จะถักก้นกลมๆได้ ใครถักกระเป๋าก็จะได้ก้นกลมๆ ใครถักหมวกก็จะได้ด้านบนหมวกที่กลมๆนะคะ สามารถใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะ